สวัสดีทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องรู้จักไอไหมนะครับผม ซึ่งเดี๋ยววันนี้ผมก็จะมารีวิว ไอ ดี ราคาประมาณ เก้าพัน กว่าบาทนะครับ ซึ่ง ไอ ดี ราคาประมาณ เก้าพัน กว่าบาทในเนี้ยมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปรับชมนะครับผม โอเค ก่อนอื่นเลยเราก็ไปดูที่หมู่บ้านเมืองก่อนนะครับผม ก็ในหมู่บ้านของเขาก็จะจัดประมาณนี้เนาะ รถไฟก็เปิดได้ที่สองนะครับ ก็มีของตกแต่งกันสวนสนุกเนาะ อันนี้ชิงช้าสวรรค์เกาหลีนะครับ มันเพิ่มอะไร อืม เรามาดูตรงนี้ดีกว่า ที่เขามีนะครับ ปึ๊บ บอลลูน บอลลูนยังครับ ยังไม่ได้ซื้อนะ หอดูดาวก็ยังครับ อ่า ปราสาทจอมมารนะครับ อันนี้เขาก็มีแล้วนะครับ ก็ซื้อไปเรียบร้อยเนาะ เครื่องสุ่มบอล เอ่อ ลูกบอลนะครับ เขาก็มีเรียบร้อยฮะ แกนทาวเวอร์ยังไม่มีนะครับ ชิงช้าสวรรค์มีแล้ว ส่วนแก้วหยดน้ำค้างก็มีแล้วนะครับ รูปปั้นเยลลี่มีแล้วนะครับ ลูกแก้วโลกหิมะนะครับ ก็มีแล้วนะ ก็ใช้เพชรซื้ออะไรประมาณนี้ ภูเขายังครับ ก็น่าจะประมาณนี้แหละ ก็มีหอนาฬิกาเนาะ อะไรพวกนี้ หมู่บ้านก็จัดของเขาแบบนี้เนาะ คือผมก็ไม่รู้ว่ามันจะเดินยังไงนะเนี่ย คือโดนไปนี่ตกหลุมอวกาศเลยครับ มาดูฮีโร่นะครับว่ามีอะไรบ้างเนาะ คุกกี้ คุกกี้ดิ คุกกี้มีอะไรบ้าง โอเค ก็มาดูในส่วนของคุกกี้นะครับ คุกกี้ก็จะมี อ่า เอสเปรสโซ่นะครับผม แล้วก็สมุนไพรนะ
싱 그러 운 기분.
ซอสพริก นม แล้วก็ชะเอม แล้วก็ดาร์กช็อกโก้นะครับ หมาป่าครับ อันนี้น่าจะเป็นแวมไพร์เนาะ ส่วนอันนี้ก็น้ำตาลหิมะนะครับ
스 노우 킹 은 좋은 친구 야.
น้ำตาลหิมะประมาณนี้นะครับ ก็เอสเปรสโซ่ก็สามดาว สมุนไพรหนึ่งดาวนะครับ ที่เหลือก็ไม่ ไม่มีดาวเลยนะ ความสัมพันธ์ ก็เปิดเยอะอยู่นะครับผม ไอ้พวกนี้ก็ช่วยเราได้เยอะเหมือนกัน สมบัติ โอเค สมบัติก็จะมีประมาณนี้เนาะ ที่ใช้ที่ใช้หลักๆก็น่าจะเป็นอ่าไอตัวนี้นะครับตำราพิชิตนะ แล้วก็ เขาขวาของวิญญาณเฝ้าประตูนะครับ ตามด้วยก็ลด cooldown แหละที่ใช้กันนะ หนึ่ง สอง สามชิ้นนี้นะครับที่เขาใช้กันนะหลักๆนะฮะ อ่าส่วนมาดูในส่วนของแผนที่นะครับว่า เติมไป แปดพัน เนี่ยถึงด่านไหนนะครับก็หนึ่ง สอง สาม สี่ เก้าพัน กว่าสิอ่า ห้า หก เจ็ด ก็มาถึงด่านแปดนะครับด่านแปดตัวสุดท้ายเนาะ ดูเหมือนเขาจะสู้ไม่ไหวนะครับ สู้ไม่ไหวโอเคเดี๋ยวผมไปไปลองก่อนนะว่าเป็นยังไงนะครับถึงสู้ไม่ไหวเนาะ มันก็ไม่มีตัวไหนเป็น damage ละ โอเค เราไปลองดูสักรอบนะครับ เขาบอกว่าเขา ลงไม่ผ่านนี่ damage ไม่พอเนาะ
이걸로 끝이다.
이 땅의 평화를
도망쳐 보시죠.
최강의 해골이다.
무럭무럭 자라라.
เลือดผมว่าเลือดมันเยอะแหละแล้วมัน
최강의 해골이다.
도망쳐 보시죠.
แล้วมันตายช้า ทุกคนน่าจะติดตรงที่มันเลือดมันเยอะแน่
이걸로 끝이다.
최강의 해골이다.
คือลูกน้องอะไรพวกนี้เรา
도망 쳐 보시죠.
ผ่านน่าจะผ่านง่ายๆแหละ ปัญหาสุดท้ายคือเลือด
최강의 해골이다.
무럭무럭 자라라.
이 땅의 평화를
도망쳐 보시죠.
ใกล้ถึงบอสยัง
최강의 해골이다.
น่าจะหมดชุดนี้ก่อน
무럭무럭 자라라.
이 땅의 평화를
도망쳐 보시죠.
ปึ๊บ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 ปั๊ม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 
최강의 해골이다.
이걸로 끝이다.
อุ้ย
무럭무럭 자라라.
도망쳐 보시죠.
ชะเอมนี่คือแบบเป็นตัวที่แบบไอ้นี่มากเลยนะช่วยได้เยอะเลยนะ
이걸로 끝이다.
มันมี damage ยิบย่อยมาช่วยเราอะชะเอมอะจากอ่า skill เสกลูกน้องมา
모두들 미 하지 가장
세인 난 우리가 널 용서해줄.
ทำไมเขาพูดเยอะจัง
저건
세 내가 그 부끄러 다 그 이제 평범 약
제가
어둠 맛 효반
그제 효 그리고 너희들도 이곳에서 영원히
이 땅의 평화를
도망쳐 보시죠.
최강의
무럭무럭 자라라.
이걸로 끝이다.
บัมบัมบัม
최강의
도망쳐 보시죠.
이걸로 끝이다. 이 땅의 평화를
무럭무럭 자라라.
ฮิวไปฮิวไป
최강의 해골이다!
이걸로 끝이다. 도망쳐 보시죠.
น่าจะไม่ไหวจริงฮะ
이 땅의 평화를
무럭무럭 자라 라.
ว่าต้องต้อง damage ประมาณ
최강의
แสนหนึ่งอะ
이럴 수가.
ถ้าให้เดานะ น่าจะประมาณแสนแสน
도망 쳐 보 시죠.
up อะครับ ค่าพลังโจมตีเนาะ
최강의 해골이다!
무럭무럭 자라 라.
이 땅의 평화를
แบบนี้ถึงยืนได้ก็ไม่น่าจะตายครับ เพราะว่า
도망 쳐 보시죠.
เลือดลดช้ามาก
운이 나쁘군요.
모두에게 가오를
ยากอยู่ที่จะชนะครับ ต้องอัพเวลแล้วก็อัพท็อปปิ้งเนาะ ท็อปปิ้งประมาณนี้ หรือไม่ก็หาหาดาวเพิ่มนะครับ จากตัวละครเนาะ ก็น่าจะไม่ผ่านตรงที่ด่านแปดทับสามสิบนะครับ ทีนี้เรามาดูเรามาเรามาดูในส่วนของ arena นะครับผม เนี่ยถ้าถ้าสมมติพลังแสนหนึ่งแบบข้างบนอ่ะ ผมว่าน่าจะผ่านสบายนะ arena เขาจัด combo เซตอะไร ก็เซตเดิมเนาะ โอเค เดี๋ยวเราไปเราไปลองสู้ดูนะ
저주 의 힘 을 느껴봐라.
ผมว่า combo เนี้ยเป็น combo ที่แบบ
이 땅 의 평화 를
โหดสุดใน patch นี้แล้วมั้ง
도망쳐 보시 죠.
แต่ถ้าสำหรับพี
도 망쳐 보시 죠.
วีพี มันก็อาจจะมีแบบปรับเปลี่ยน
무럭 무럭 자라라. 무럭무럭 자 라라.
이걸 로 끝이다.
ปรับเปลี่ยนกันด้วยเนาะ
각오해라 애송이!
เนี่ยดูใช้เอมดิ
운이 나쁘군 요.
คือแบบ มันแค่ใช้ skill แล้วปล่อยให้ลูกน้องไปอ่ะไปแทงอ่ะ
아.
ไปชนอ่ะ
최강의 해골이다!
쉬어야겠어요.
ตัวอื่นก็ได้ skill สบายครับ ก็คือแบบเราแทบไม่ต้องไปยืนชนเลยนะ ให้ใช้ให้ skill ของลูกน้องใช้เอมอ่ะ ชนอย่างเดียว มันสบายฮะ วิธี อ่า ผมจะบอกว่าวิธีเราจะเก็บแต้มนะ แนะนำให้ตั้งตั้งค่าไอ้พลังป้องกันอ่ะ เป็นต่ำเป็นพลังป้องกันต่ำไปนะครับ เพราะเวลาเราโดนตีอ่ะ มันจะเป็นพวกแบบพลังป้องกันเอ้ยพลังโจมตีใกล้ๆกับพลังป้องกันเราอะประมาณนั้นนะครับ เราก็ตั้งไว้ต่ำๆ
두 려워하라.
แต้มเราจะได้ไม่เสียเยอะด้วยอีกอย่างนะครับ มันก็เป็นทริคอีกแบบหนึ่งเนาะในการเก็บแต้ม arena นะ
이 땅 의 평화 를
도망쳐 보시죠.
이 땅의 평화를
무럭무럭 자 라 라.
도 망쳐 보시죠. 끝이다.
최강의 해골이다!
무럭무럭 자라라.
แล้วก็ถ้าสมมุติเราเก็บถึงแรงอะไรนะ
이걸로 끝이다.
มันก็จะได้พวกแบบ
도망쳐 보시죠.
ของตกแต่งมาสร้างมาสร้างเมืองอะ
이 걸로 끝이다.
이 땅의
ครับมันก็เพิ่ม
도 망쳐 보시죠.
쉬어야겠어 요.
สถานะเอฟเฟกต์ไปด้วยเนาะ แต่เราก็เล่นไปเรื่อยน่าจะประมาณหลายวันอยู่อะกว่าจะหมดกิจกรรม
모 두에게
이걸로 끝이 다.
ไอ้กว่าจะหมด season นะ
운이 나쁘군요.
กว่าจะหมด season ก็อีกหลายวันอยู่นะครับ เราก็เอามา เราก็มาเล่นเก็บเก็บไปเรื่อยๆ น่าจะอยู่ rank ประมาณ อืม ไอ้สีม่วงๆอ่ะ ไอ้ถ้วยรางวัลสองพันอ่ะ มันเรียกว่าแรงอะไรอ่ะ เดี๋ยวตั้งยี่สิบห้าวัน ผมว่านี่เนี่ย มันจะได้ นี่นี่ ลีก master ต้องขึ้น master เนาะ รูปปั้นมังกรแดงครับ ก็แบบเอาไปไว้เท่ๆประมาณนี้ในเมืองนะ เฮ้ยแต่ก็สวยนะ รูปปั้นมังกรแดง มาลีก master ลีก master ก็ต้องแต้มประมาณถ้วยถ้วยรางวัลต้องประมาณ สองพัน นะครับ แล้วก็น่าจะได้แล้วแหละ สองพัน เนาะ การฟาร์มก็เหมือนเดิมครับ ถ้าเราจะฟาร์มอ่ะ ผมแนะนำเป็นฟาร์มด่านที่หกเนาะ แผนที่ที่หก เนี่ยไล่ๆดูประมาณนี้ฮะ เราจะเอาอะไรครับ ผมว่าฟาร์มตรงนี้ดีสุดแล้ว แล้วก็ไวสุดด้วยนะครับ แล้วก็ใช้ stamina แค่เก้าเองนะครับ เห็นไหม ใช้แค่เก้าเอง แล้วก็ฟาร์มเก็บเลเวลอะไรพวกนี้ไปครับ ฟาร์มปุ๊บพอ stamina หมดเราก็ไปเก็บอ่าลูกกวาดที่ในเมืองนะ
이 땅 의 평 화를
도망쳐 보시죠.
최강의 해골이다!
เก็บลูกกวาดที่ในเมืองนะครับ
이걸로 끝이다.
무럭무럭 자라라.
เราก็มาอัพเวลตัวละครจนกว่าเราอัพไปอ่ะ
최강 의 해골
อัพไปเรื่อยๆ
도망 쳐 보시 죠.
이 다!
อัพไปจนกว่าเราจะลงดันไหวอ่ะตะลุยด่านไหวประมาณนี้
이걸 로 끝이다.
이 땅의 평화를
무럭무럭 자라라.
최강의 해골 이 다!
เพราะเราไม่ได้แบบเป็นสายเติมอะไรขนาดนั้นนะถ้าสมมตินะ
도망쳐 보시죠. 이걸로 끝이다.
เราต้องมาพึ่ง
최강의 해골이 다!
อ่าการใช้เวลาของเรานะครับ เพื่อที่เราจะได้แบบไปด่าน
이 땅의 평화를
무 럭무럭 자라
สูงๆเหมือนคนอื่นเนาะ
이걸로 끝이다.
라.
도망쳐 보시죠.
최강의 해골이다!
ไอดีราคา เก้าพัน กว่าก็
이걸로 끝이다.
ตัวก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ แต่ก็อัพ
이 땅 의 평화 를
도망 쳐 보시 죠.
อัพอัพดาวของเอสเปรสโซ่ขึ้นมา
최강 의 해 골이 다!
สามดาวเนาะ สมบัติก็โอเคครับ ที่เหลือก็แค่ อ่า ทำท็อปปิ้ง อะไรประมาณเนี้ย ท็อปปิ้งก็ช่วยได้เยอะนะ บวกสิบสอง เราหา epic มาใส่ครับ ก็คือเวลาใส่ผมแนะนำให้ใส่เป็น
이 땅의 평화를
อ่า
도망쳐 보시죠.
최강의 해골이 다!
เป็นชิ้นไปเลยดีกว่านะ เอสเปรสโซ่ถ้า
이걸 로 끝이다.
무럭무럭 자 라라.
สำหรับตัวผมนะ เอสเปรสโซ่ผมจะใส่เป็น
최강의 해골 이 다!
도망 쳐 보시 죠.
อ่า เป็นพลังโจมตีหมดเลยนะครับ ห้าชิ้นนะ
이걸 로 끝이다.
이 땅의 평화를
ถ้าของผมนะ
무럭무럭 자라라.
최강의 해골이다!
เดี๋ยวเราจบตอนนี้ก่อน
도망 쳐 보시죠.
เดี๋ยวไปบอกว่าสำหรับผมนะ ถ้าผมจะใส่ท็อปปิ้งนะ
이걸로 끝이다.
최강의 해골이다! 이 땅의 평화를
무 럭무럭 자라
เอาซี่เอาซี่เอาซี่
이걸 로 끝이다.
라.
เฮ้ยแต่เนี่ยแต่มันแบบแป๊บเดียวอะแป๊บเดียวจบอะ
도망쳐 보 시죠.
최강 의 해 골이다!
มันไวฮะ แต่ลูก อ่า แต่ skill ของเชเอมก็แรงนะทุกคน
이걸로 끝이 다.
ลูกน้องอะ
이 땅의 평화를
도망쳐 보시죠.
최강의 해골이다!
มันดูแรงๆนะ โอเค โอเค ท็อปปิ้งนะ คือใครจะใช้แบบผมก็ได้ หรือว่า แต่เพราะท็อปปิ้งของแต่ละคนเวลาจะใส่มันก็แบบไม่ มันก็ไม่เหมือนกันมากเท่าไหร่นะ
커 피 마법이라고 다를 거 없습니 다.
ถ้าเป็นผมนะ ผมจะใส่พลังโจมตี ห้า ชิ้นเลยนะครับ ท็อปปิ้งนะ สำหรับเอพิโซนะครับ ผมว่า critical ไม่ค่อย ไม่ค่อยช่วยอะไรเยอะเท่าไหร่นะ เนี่ย ถ้าผมใส่อันนี้ ใส่ ห้า ชิ้นปุ๊บ เราก็ได้เอฟเฟกต์ที่สองมาด้วยนะครับ ถ้าเป็น epic นะ ก็ทำให้ skill เราแรงขึ้นนะครับ โอเค ส่วนตัวต่อไปก็จะเป็นสมุนไพรนะครับ
예쁜 꽃을 피울 거야.
สมุนไพรผมก็ใส่พลังโจมตีเหมือนกันนะครับ พลังโจมตีเหมือนกันหมดเลย ถ้าอันนี้สำหรับผมนะ ก็ใส่พลังโจมตี ก็หา epic มาใส่ครับ
눈 깜짝할 새 끝.
좌절하지 말 고 나 아가자고요.
ส่วนนม นมผมก็ใส่ป้องกันครับ ป้องกันแบบนี้แหละ หมดเลยนะครับ ก็คือมันจะทำให้เราแบบรับ damage ได้นานขึ้นอะไรประมาณนี้ น่าจะสมุนไพรน่าจะฮิวทันเพื่อที่จะรีเลือดเราขึ้นมานะครับ ก็ถือว่าโอเค อันนี้นะ ก็ยืนได้นานอะ่ะ ก็คือมันใช้ skill ปุ๊บ ตอนมันใช้ skill อะตรงนั้นแหละ มันจะเป็นแบบการรับ damage ที่ดีมาก
찰스,
ส่วนชะเอมเหรอครับ
안녕히. 이 녀석들 어디 갔어?
ชะเอมผมว่า ผมใส่เลือดดีกว่านะ มัน มันยืนได้นานนะครับ มันยืนได้นาน อย่างน้อยถ้าสมมติแท้งเราตายใช่ไหม เราก็ยังมีชะเอมที่มายืนให้เราแทนนะครับ ผมจะใส่ประมาณนี้นะ ชะเอมนะ ถ้าอยู่ใน พี วี พี ก็เวลาเจอแบบคน damage สูสีก็ชะเอมเลือดเยอะอะ แต่ถ้าลด cooldown อืม มัน skill ไวก็จริงอะแต่ถ้าสมมติแท้งเราตายอะเราก็เลือดลดเป็นน้ำเลยนะครับ แต่ผมว่าสำหรับผมผมจะใส่เลือดนะ ของคนอื่นจะเป็นยังไงผมไม่รู้นะครับ อันนี้สำหรับผมนะ มุมมองผมนะครับ ต่อไปก็เป็น
어둠이
Dark Choco นะครับ Dark Choco ผม
몰 려 온다.
ถ้าเป็นผมจะใส่อ่าลดความเสียหายนะครับ มันก็ถ้าใส่เลือดเข้าไปมันก็มันก็ยืนได้แต่มันก็โดนมันก็โดนแรงเนาะ ผมว่าเอาลดความเสียหายดีกว่า อย่างน้อยก็ โดนเบาขึ้นไม่ได้โดนแรงอะไรมากนะครับ ก็น่าจะฮิวทันอยู่นะ ก็ประมาณนี้นะสำหรับท็อปปิ้งที่ผมจะใส่นะครับ ก็ถ้าของคนอื่นเป็นยังไงก็ หรือมีอะไรแนะนำก็สามารถคอมเมนต์บอกผมได้นะครับ ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็มารีวิวให้ดูเท่านี้นะครับผม ยังไงถ้าหากชอบลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับ คลิปหน้าจะเป็นคลิปเกี่ยวกับอะไรก็รอติดตามกันรับชมกันนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปแล้วครับ บ๊ายบาย